พี่วุฒิพี่วุฒิทำไมต้องซื้อพระแบบราคาเบียดๆหรือว่าราคาใกล้เคียงกับราคาจริงของพระ
เอากันจริงๆเลยนะแบบไม่สร้างภาพอะนะความคิดเหมือนกับว่ามันยืนระยะได้ด้วยชื่อเสียงอะแล้วแต่คนนะไม่ได้มาพูดสร้างภาพพูดดูดีนะแต่ว่า พอโตมาปุ๊บเนี่ย มันผิดชอบอะมันแยกได้ถ้าเราตายไปแล้วพระที่มีอยู่แล้วลูกเมียเราไม่รู้อะเรากะจะเก็บพระไว้ให้ลูกเมียเราสัก5 ล้านอย่างเงี้ย10 ล้านอย่างเงี้ยแล้วลูกเมียเราไม่รู้แล้วไปขายเซียนหลอกซื้อสัก500,000ล้านหนึ่งอย่างเงี้ยคือไม่ต้องซื้อแพง10 ล้านหรอกซื้อแค่7 ล้านก็ยังดีอะแต่เราก็คิดไม่หาแม่งเราจะตายตาหลับหรอปะแล้วเขาจะเดือดร้อนไหมลูกเมียเราแทนที่จะมีเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรต่อไปอย่างเงี้ยสองเลยก็ เรามันมีชื่อเสียงอะไอ้ของวันนี้มันของอะไรมันไม่ดีมันก็ไม่ควรสามเลยก็ จิตใจพี่อะเป็นคนอย่างนั้นแล้วก็เรื่องที่สี่เลยอะมันก็ ยุคสมัยอะมันเปลี่ยน ไม่ว่าจะอาชีพอะไรนะ ไอ้การซื้อขายแบบนั้นมันเป็นเซียนที่ว่าเป็นสมัยก่อนอะมันเป็นภาพลักษณ์แล้วก็มันเป็นภาพจำอะชั่วโมงนี้มันการแข่งขันสูงอะมันเหมือนกับของเราซื้อขายเนี่ยขายของออนไลน์เนี่ยมันก็เหมือนกันอะจากแต่ก่อนซื้อมา80คุณขายได้300อย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มันมีจีนเข้ามาแข่งขันอะคุณก็กำไร20 บาทอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกันอะถ้าเราไปซื้อถูกซื้ออะไรเราก็ไม่ได้ของอะบางคนเขาไม่ได้มีพระรอบเดียวนะบางคนเขาก็มีพระเรื่อยบางทีเขาก็อาจจะไปบอกพี่น้องเขาว่าวุดดี้ซื้อไปเท่านี้ แล้วหลายคนก็มาขายพี่เพราะว่าเขาไปได้ยินอย่างเงี้ยว่าแล้วเขาไปเล่าให้คนแถวบ้านฟังว่าเนี่ยขายวุดดี้ไปพระอะไรไม่รู้วุดดี้ซื้อไป 3,000 พอถามเปิดรูปให้กันดูปุ๊บโอ้โห 3,000 เหรอหูเขาก็มีเหมือนกันแต่เขาไปขายเซียนคนอื่นมาได้1,000 เดียวอย่างเงี้ยเขาบอกหุ้ยถ้างั้นเดี๋ยวไปขายวุดดี้อะไรอย่างเงี้ยมันพี่ไม่ได้ไปบัฟคนอื่นนะแต่มันมีเหตุการณ์แบบนี้เราก็เลยยุคนี้แม่งชื่อเสียงแม่งสำคัญถ้าเราทำดีไม่ต้องกลัวคนไม่เห็นนะแล้วจริงๆพี่ก็มีกำไรอยู่แล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวจะเข้าใจว่าโห แม่งสร้างภาพหรือเปล่าว่าทำเป็นซื้อเบียดทำเป็นซื้อใกล้เคียงทำเป็นซื้อแบบว่าราคาดีมันก็มีกำไรซื้อ10,000กำไร1,000อะ ซื้อ100,000ก็กำไร10,000อะแล้ววันหนึ่งพี่ซื้อเป็นล้านเดี๋ยวก็ไปบวกลบคูณกำไรกันอีกไม่มันก็ไม่ได้ว่ากำไรขนาดนั้นมันก็มีถั่วกันถูกมั่งแพงมั่งแต่ว่าหลักการค้าสมัยใหม่ดีกว่ามันไม่ใช่ว่าซื้อ300ไปขายล้านหนึ่ง มันซื้อเน้นวอลลุ่มอ่ะคือถ้าเกิดว่า 10% สมมุติว่าคิดเลขเอากลมๆก่อน 10% คุณมีกำไร 10% คุณจะซื้อยังไงให้ได้สัก10 ล้านคุณจะได้มีกำไรสักล้านหนึ่งคุณจะทำยังไงให้ได้สัก500,000คุณจะได้มีกำไรสัก 50,000 วิธีคิดคุณก็คือทำยังไงเพื่อให้มีลูกค้าเอาพระมาขายคุณแล้วคุณมียอดซื้อได้เยอะที่สุดยิ่งซื้อเยอะกำไรยิ่งเยอะก็มันเป็นอย่างเงี้ยมันเรื่องชื่อเสียงด้วยนะถ้าเราชื่อเสียงแบบเราไม่ใช่ว่าดังว่าอะไรหรอกเราก็ภูมิฐานในระดับหนึ่งในสำหรับคนที่รู้จักอ่ะเขาก็เชื่อมั่นเราระดับหนึ่งอ่ะที่คนไม่มาขายอ่ะถ้าเราทำเสียทำไม่ดีอ่ะมันก็เป็นผลกับชื่อเสียงเรา